สวัสดีครับพี่น้องพ่อก็อนุสิทธิ์ฟร์ามเมื่อเก่านะครับพี่น้องวันนี้ ห้องก็แจกอันหัวอาหารเดี๋ยวเนาะพี่น้องวันนี้สิมาแบ่ง หนูเนาะพี่น้องขายในราคาเด็กถือเด้อพี่น้อง ขายยกชุดไปเลยพี่น้องครับนี่ ลักษณะตัวหนูนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ ท่านใดเบิ้งอยู่นี่ฝากติดตามด้วยนะครับผมพอท่านติดตามก็ฝากเลยนะครับส่วนผู้ติดตามมาแล้วผมก็ขอบคุณขอบใจขอบขอบคุณหลายๆนะครับ ชุดนี้ผมสิ ขายยกชุดนะครับพี่น้อง จะเป็นหนูแม่หลายก็หนูถึกเดี๋ยวเบิ่งส่งกับผมท่านจับเบิ่งนะครับ ผมจะขายอยู่นี่แล้วราคา พันกว่าบาทนะครับพี่น้องเบิดนี้นะครับชุดนี้นะครับท่านใดที่สนใจในสายพันธุ์ของผมนี่ โทรมาเลยนะครับเบอร์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับพี่น้องท่านพี่น้องติดตามในสายพันธุ์ของผมอยู่นะครับสายพัฒนาหนูเนาะ หนูนานะครับผม นี่ครับลักษณะตัวหนูเป็นแม่พันธุ์เลยครับพี่น้องพร้อมเข้าไปผสมเลยครับนี่ เข้าไปผสมเลยได้แล้วครับ มันไกลครับพี่น้องลักษณะตัวหนูนะครับ ดำดีเงาเงียบนะครับพี่น้อง นี่นะครับสายพันธุ์ของผมนะครับ ฝากติดตามเมื่อก่อนนะครับพี่น้องท่านใดเบิ่งอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็สิมายังบ่หลายนะครับพี่น้อง วันนี้ผมก็สิกราบลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าก็สิ มีเวลาบ่หลายนะครับสวัสดีครับ